สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้สวัสดียามเย็นน้องบุญชูมาเล่นอะไรคนเดียวครับ น้องชูทำอะไรครับ น้องชู ตีลังกาเล่นคนเดียวก็เป็นนะครับ น้องชู สนุกจังเลยครับ สนุกจังเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งไปหาพ่อแล้ว ชูครับ ไม่ค่อยดื้อนะคะ ทองเพชรเล่นอะไรคนเดียว น้องชูก็เล่นคนเดียวเป็นครับ ยักษ์ครับยักษ์ ดูท่านั่งนะคะ เหมือนอึ่งอ่างยักษ์เลย อึ่งอ่างที่ไหนครับ ความสุขตอนเย็นนะคะ โอ้โห ดูก้นนะคะ ดูก้นนะคะ ขาเบียดหมดเลยค่ะ ขาเบียดหมดเลย โอ้โห เดี๋ยวพาไปส่องใกล้ๆนะคะ โอ้โห สุดยอดครับ ลุกขึ้นได้ไหมนี่ ติดพุงครับ โอ้โห มาเล่นกับผมไหมครับ แม่แม่มาเล่นกับผมไหมครับ โอ้โห ชุบแป้งทอดครับ ชุบแป้งทอด ฝุ่นคลุ้งเลย น้องชูเล่นอะไรครับ ผมชอบครับ ผมชอบเล่นอย่างนี้เลยครับ อุ้ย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  อุ้ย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  สวัสดียามเย็นนะครับ แม่แม่ครับ อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ น้องชูบอก น้องชูเป็นห่วงพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ เอานอนลงลูกนอนลง <laughs> ชู ชูครับ ชูสนุกคนเดียวเลยครับ โอ้ยโอ้ยวิ่งไปหาพ่อแล้ววิ่งไปหาพ่อแล้ว มานี่ลูกมานี่ น้องชูมานี่ลูก อย่าไปแกล้งพ่อนะครับ พ่อผมอยู่ข้างหลังนะครับ แน่ มีการโยนใส่อีกค่ะเคียงก้อนหินใส่แม่ ไม่น่ารักนะ มาดูพ่อนันอาบน้ำให้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มอมแมมแล้ว เล่นดินใหญ่เลยค่ะ ทางนี้ครับทางนี้ เสียงหน่อยเสียง เสียงหน่อยแล้ว ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับปะลูกปะ ชู มานี่มานี่ ทองเพชรเล่นคนเดียวสนุกใหญ่เลยทองเพชร ได้ยินแต่เสียงเอ็กเอ็กมาดังมาถึงนี่นะคะ เพชรเล่นอะไรครับขอพี่ชูเล่นด้วย เงียบ นิ่ง นิ่งแป๊บ มองหาแต่ของกินนะครับน้องชู ชูครับ ชูครับ เสียงก่อน เสียง เสียงเพราะๆหน่อย เสียงเพราะๆหน่อยครับ ขอเสียงเพราะๆหน่อยครับ เสียงก่อนเร็ว เสียงก่อนเร็ว อืม ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ก็ต้องขออนุญาตออกจากคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ